วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะสมุย ไม่ค่อยเหมือนสนามบินเท่าไหร่เลย โอ้ยเท่อะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อี พี สอง ค่ะ ครั้งนี้นะคะ ส้มก็จะพาทุกคนไปเกาะสมุยค่ะ ตอนนี้นะคะ สนามบินสุวรรณภูมิกลับมาคึกคักแล้วค่ะ บริเวณของร้านค้าและร้านอาหารต่างๆ จะเห็นได้เลยนะว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ทุกๆร้านเลย ค่อนข้างคึกคักเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกตกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มก็อยู่ที่ Lounge ของ Bangkok Airways ค่ะ มากินขนมอะไรเล็กน้อยก่อนขึ้นเครื่องเนาะ กำลังขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็น boarding pass ของส้มนะคะ ส้มถึงสนามบินตั้งแต่ หกโมงเช้าแล้วค่ะ ผ่าน process อะไรทุกอย่างเลยเนาะ เขาก็ให้เริ่มขึ้นเครื่องได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไปสมุยก็จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง flight นี้น่าจะเต็มนะคะ นักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยหลายคนเลยกำลังเดินทางไปเที่ยวสมุยค่ะ เครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันค่ะสมุย กำลังลงจากเครื่องแล้วนะคะ ทางสายการบินค่ะก็จะให้ของเรามาตอนเราออกจากเครื่องเนาะ เพราะด้วยมาตรการโควิดก็จะไม่สามารถกินน้ำหรืออะไรบนเครื่องได้นะคะ และเราค่ะก็จะขึ้นรถคันนี้ค่ะไปที่ตัวอาคารของสนามบินสมุยกันค่ะ ถ้าจะบินจากกรุงเทพมาสมุยนะคะ ก็จะมี flight เดียวค่ะ เป็น flight ของ Bangkok Airways ค่ะ ถึงสนามบินสมุยแล้วค่ะ นี่เป็นการมาสมุยครั้งแรกของส้มเลย ตัวอาคารสนามบินสมุยนะคะ แปลกตามากเลยค่ะ จะไม่มีกำแพงเลย ค่อนข้างโปร่งโล่งนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างต่างจากสนามบินที่อื่นๆที่ส้มเคยเห็นมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางจากสนามบินสมุยค่ะ เพื่อเดินทางไปชมหินตาหินยายค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมกันค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเกาะสมุย
อะไร
ซึ่งถ้านักท่องเที่ยวที่ว่ามาเกาะสมุย มาไม่ถึงมาไม่ถึงหินตาหินยาย ก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงเกาะสมุยนะครับ
หินตาหินยายนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกาะสมุยเลยค่ะ ที่ใครมาเที่ยวนะคะ ต้องห้ามพลาดค่ะ แต่เวลาเดินลงไปดูหินยายนะคะ ทุกคนจะต้องระวังกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าทางเดินซึ่งค่อนข้างชันและลื่นค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือศาลเจ้ากวนอูเกาะสมุยค่ะ ศาลเจ้ากวนอูนะคะ เก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยค่ะ สร้างขึ้นจากความศรัทธาของคนในพื้นที่นะคะ ตั้งแต่ที่ยุคแรกที่ชาวจีนไหหลำอพยพมาตั้งอยู่ที่เกาะสมุยค่ะ รูปปั้นเนื้อสำริดเจ้ากวนอูถูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ มีความสูงถึง สิบหก เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าของศาลเจ้านะคะ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารจีนนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มมากมายเลย ถ้าใครมาเที่ยวเกาะสมุยนะคะ ศาลเจ้ากวนอูก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดนะคะ
นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณให้จุดธูปได้ ก็จะเดินวนไปเรื่อยๆ ก็จะมีจำนวนธูปบอกนะคะ ว่าต้องปักกี่ดอกและลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ควันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนึง อาจจะมองในกล้องไม่เห็นตอนนี้ควันตลบอบอวนมาก บรรยายประวัติของศาลเจ้ากวนอูเกาะสมุยนะคะ นี่เลย
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักกันนะคะ ส้มนะคะก็จะพักที่ Hyatt Regency เกาะสมุยค่ะ รีสอร์ทนี้นะคะเขาเพิ่งสร้างค่ะ และส้มไป research มาโรงแรมนี้สวยมากค่ะ แล้วยังอยู่หน้าหาดนะคะ แถมอีกหนึ่งไฮไลท์ของรีสอร์ทนี้นะคะ เขามีมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะต้องห้ามพลาดค่ะ มาเดินหามุมถ่ายรูปสวยๆกันที่รีสอร์ทได้เลยค่ะ โรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยนะคะ จะอยู่ห่างจากสนามบินสมุยเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นค่ะ ที่โรงแรมนี้ค่ะยังมีห้องพักหลากหลายมากเลย ที่สวยมากๆเลยก็จะเป็นสระว่ายน้ำของที่โรงแรมค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า สระนะคะ และทุกสระนะคะจะหันหน้าไปยังชายหาดค่ะ มาพักที่โรงแรมนี้ค่ะ รับรองค่ะ คุณได้เติมพลังให้ร่างกายไปกับธรรมชาติ และวิวทะเลที่สวยงามค่ะ ทางที่พักนะคะจะค่อนข้างร่มรื่นค่ะ เพราะมีต้นไม้อยู่ล้อมรอบเลย เขาบอกว่าต้นไม้นะคะจะเป็นต้นยางและก็ต้นมะพร้าวนะคะกว่า หกร้อย ต้นค่ะ ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่รถจะมาจอดที่โรงแรมนะคะ แล้วคนก็จะเดินเข้ามา
ที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ที่โรงแรมเขาก็ไม่ตัดต้นไม้ทิ้งด้วยนะ เขาก็จะดีไซน์ตามต้นไม้อยู่
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ส้มชอบมากๆเลย แล้วทุกคนห้ามพลาดนะคะ ถ่ายรูปสวยๆจากมุมนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของหลังล็อบบี้นะคะ จะเป็นตึกที่ยื่นออกไปค่ะ เห็นหาดและเห็นต้นไม้วิวสวยมากเลยค่ะ และส่วนทางนี้ค่ะก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างล็อบบี้กับที่พักนะคะ ส่วนส้มนะคะก็จะพักอยู่ตึกนี้ค่ะ และนี่ค่ะเราก็จะเห็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะ มีต้นไม้เยอะมากบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะ ไปค่ะ เรามาเดินไปห้องพักกันดีกว่าค่ะ เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ และส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถเนาะที่เมื่อกี้รถจะมาจอดแล้วก็ให้คนลงจากที่โรงแรมได้ค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสของโรงแรมนะคะ และส่วนของทางนี้ค่ะ เราก็จะเดินทางไปห้องพักของเรากันค่ะ ตึกนี้นะคะเขาจะไม่มีลิฟต์เนาะต้องขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ถึงจะไปห้องพักของเรากัน นี่ค่ะก็จะเป็นห้องพักนะคะที่ส้มจะพักสามคืนนี้ค่ะ
จะเป็นวิวทะเล เฮ้ย มีอ่างอาบน้ำอย่างนี้เลยค่ะ วิวอ่างอาบน้ำของเรา ก็จะเป็นวิวนี้ โอ้โห ชอบมากอ่างอาบน้ำ อื้อหือ นอนแช่ จะเห็นวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวทะเลด้วย มีเสียงนก โอเคอยู่นะ
Tonight I leave familiar for the great unknown. Got a couple broken arrows and my hair is
และนี่ค่ะก็จะเป็นแผนที่ของโรงแรมนะคะ ก็จะมีบอกสถานที่ต่างๆของทางโรงแรมเลยค่ะ
เดินไปห้องอาหารค่ะ รู้สึกว่าห้องพักของส้มอาจจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้นะคะ เพราะว่ามองลงมาเนี่ยจะเห็นชายหาดเลย นี่ก็จะเดินบันไดลงไปค่ะ นี่ลงมาก็จะเห็นสระน้ำแล้วก็เห็นทะเลเลย อาหารแล้วก็จะเดินเข้าไปเลือกโต๊ะนั่งได้เลยนะคะ เขาก็จะมารับเราเนาะ
Tonight I leave the only home I've ever known.
เดี๋ยวส้มจะพาลงไปดูสระชั้นกลางและก็สระชั้นล่างกันค่ะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะคะก็จะเป็นสระชั้นบนค่ะ ซ้ายมือจะเป็นห้องอาหารเนาะ เราก็จะเดินลงไปอีกค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นสระชั้นกลางของโรงแรมค่ะ โรงแรมนี้นะคะเขามีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะมีที่นั่งอาบแดดเนาะ แล้วทุกจุดนะคะก็จะมองลงไปหน้าหาดค่ะ สวยมาก และมาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าจะเล่นอะไรที่ทะเลนะคะ ทางโรงแรมเขาก็จะมี lifeguard ให้ และนี่ก็จะเป็นสระชั้นล่างค่ะ
Light shine, and it gives me
หน้าหาดของโรงแรมค่ะ จะเห็นเลยนะว่าเขาอะจะเอาหินออกให้เป็นช่องตรงกลางนะคะ เพื่อให้เรือเข้าออกได้สบายโดยที่เรือหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราจะไปใช้ล่องทะเลนะคะ ไม่ติดหินค่ะ
And the start of a dream is just only deciding to chase. Go find the chase. I took a bus back down to Nashville.
สวยมาก ชอบตรงนี้มากเลย แล้วส่วนตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟตรงนี้นะ สวยจริงๆค่ะโรงแรมนี้ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันที่ร้าน Coco Tam Peppina ค่ะ เป็นร้านอาหารหน้าหาดทรายขาวๆของเกาะสมุยนะคะ จะมีต้นมะพร้าวล้อมรอบเลย ทางร้านอาหารนะคะก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นแนวอิตาเลียนยุโรปค่ะ และยังมีเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะ ตัวร้านนะคะเขาก็จะเป็นสองชั้นค่ะ ค่อนข้างโปร่งโล่งรับลมทะเลได้ดีมากเลยค่ะก็จะมีทั้งที่นั่ง outdoor และ indoor ค่ะ ร้านอาหารร้านนี้ค่ะ ตกแต่งสวยงามมากค่ะ มีมุมสวยๆให้เราถ่ายรูปได้มากมายเลยค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะตอนค่ำๆค่ะ ทางร้านจะมีโชว์กระบองไฟค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบโชว์กระบองไฟนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ อีกหนึ่งร้านอาหารที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือร้าน The Nature Samui ค่ะ ร้านจะอยู่ห่างจากที่ส้มพักนะคะ ประมาณ สิบแปด นาที ตอนไปถึงนะคะ ทางร้านให้การต้อนรับดีมาก จนน่าประทับใจเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาหารทุกเมนูอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ละจานนะคะ ทางร้านตกแต่งมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ และใครที่มานะคะ อีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือเมี่ยงบัวค่ะ เสิร์ฟมาแบบอลังการมาก ตรงกลางนะคะ จะมีดอกบัวใหญ่ๆวางอยู่ ซึ่งทางร้านนะคะ ปลูกเองค่ะ อยู่ข้างหลังร้านนี่เอง ซึ่งเรานะคะสามารถดึงกลีบดอกบัวนะคะ ออกมาทานกับเมี่ยงได้เลยค่ะ หลอดเขาเป็นไม้นะ ข้าวยำ อันนี้ใส่ราดน้ำไปแล้ว
ราดไปแล้วค่ะ
ขนมครกค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะไปอันนี้ ไอติมมะพร้าว
และอีกที่นะที่ส้มชอบมากๆของร้านนี้ก็คือบ่อบัวด้านหลังร้านค่ะ บ่อบัวสวยมากค่ะ จนอดใจไม่ได้ต้องเดินไปถ่ายรูปหลายรูปเลยค่ะ
เราจะเดินไปบ่อบัวกัน เป็นแบบนี้ต้องเดินระวังระวังหน่อย เฮ้ยเหมือนจะเห็นปลาด้วยนะ
The Nature Samui นะคะ ก็เป็นอีกร้านอาหารร้านหนึ่งที่เกาะสมุยที่ส้มแนะนำค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ส้มจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่มีวิวสวยๆ เพื่อไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ นั่นก็คือ Air Bar ของทางโรงแรม Intercontinental กันค่ะ เราจะไปจิบค็อกเทลอร่อยๆ พร้อมชิลกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ลมทะเลเย็นๆ และเสียงดนตรีเพราะๆของทางโรงแรมค่ะ Air Bar ของทางโรงแรมนะคะ จะเป็นจุดชมวิวทะเลที่สูงที่สุดของอ่าวไทย ส้มรับรองกับทุกคนได้เลยค่ะ ถ้าคุณมาที่นี่นะคะ คุณจะไม่ผิดหวังกับบรรยากาศแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวัน กินอาหารทะเลสดๆกันที่เกาะแตนค่ะ จะใช้เวลาเดินทางจากที่พักนะคะ ไปที่ท่าเรือเพื่อไปที่เกาะแตนประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เรามาลงเรือไปเกาะแตนกันดีกว่าค่ะ คลื่นจะค่อนข้างแรงนะคะ เรือจะกระโดดตลอดเวลา ถ้าใครเมาเรือแบบส้มนะคะ ก็ควรกินยาแก้เมาเรือก่อนเดินทางนะคะ
ร้านอาหารที่ส้มจะไปวันนี้นะคะ ชื่อร้านว่าเกาะแตน Coral Beach ค่ะ อาหารทะเลที่นี่สดและอร่อยมาก พลาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะพร้าวเอ็นเอ็นที่หน้าหาดค่ะ ทางไกด์บอกว่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปด้วย รับประทานอาหารกลางวันที่เกาะแตนเสร็จแล้วนะคะ ส้มก็จะไปที่เกาะราบต่อค่ะเกาะราบนะคะจะเป็นเกาะส่วนตัวค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ที่อยู่ระหว่างสุราษฎร์ธานีกับเกาะแตนค่ะ ถ้าเราขึ้นมาบนเกาะนะคะ เราจะได้พบกับน้องหมูป่า น้องแมว น้องไก่ และน้องกวางด้วยนะคะ แถมยังมีหาดทรายขาวๆ ละเอียดละเอียดน้ำใสๆ ปะการัง น้องปลาตัวเล็กๆนะคะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะส้มอยู่ที่เกาะราบค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำเต็มไปหมดเลยค่ะ ตั้งแต่บาร์บีคิว ดื่มค็อกเทล มีน้ำมะพร้าวอร่อยๆให้รับประทานนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมพายเรือคายัก ดำน้ำ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเราจะมาหามุมสวยๆเพื่อถ่ายรูปกันค่ะ เดินถ่ายรูปไปเรื่อยก็เห็นน้องหมูค่ะ น้องหมูน่ารักมากเลย ที่ส้มเห็นนะคะ จะมีน้องหมูสองตัว ก็เลยต้องถ่ายรูปกับน้องหมูเยอะแยะเลย ถ้าใครได้มาเที่ยวเกาะสมุยนะคะ เกาะราบก็เป็นอีกหนึ่งเกาะที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปสมุยสไตล์ส้ม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Som Angsarin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ